มาคุณผู้ชม muscle ประจำวันตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่มีนะครับแต่เพลินพี่แจงทิ้งท้ายว่าจะรอดู muscle ประจำวันของผมนะครับก็เลย สักหน่อยสี่ทีครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก ขำๆแล้วเดี๋ยวผมก็จะซ้อม โดยส่วนตัว นะครับเพื่อ muscle up ขึ้นไป ก็ไม่น่าจะได้ครับแต่ว่า ทำเพื่อพี่แจงซะหน่อย ไม่มีถอดเสื้อละ แฟนสั่งแฟนไม่ชอบแฟนไม่ปลื้ม อย่ามาสู่เสื้อกล้าม ก็ ซี ที ครับมาสลับอย่าลืม warm up ก่อนนะครับสำคัญมาก ผมวิ่งไปละสิบสองกิโลวันนี้สิบสองกิโลนิดๆแล้ววิ่งไปชั่วโมงหน่อยๆ pace ห้าครับ five minutes per kilometer นะครับ ก็จะทำให้ผมไปอยู่ที่สิบสองกิโลนะครับ ถูกไหมถูกแล้ว five five minutes per kilometer นะครับ สิบสองกิโลนิดๆขึ้นวิ่งขึ้น runner high พอดีแหละ ช่วงที่แบบ เอนโดรฟินมันหลั่งพอดี แทบหยุดไม่ได้ <laughs> มา มาทราบครับ ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามครับ ล้มเหลวตามฟอร์มเดี๋ยวผมไปซ้อมต่อครับ ก็ กล้ามเนื้อมันละลายแล้วล่ะ ไปเจอใหม่ครับ